ชมทุกคนทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำนะครับแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ ช่างจรวดนะครับ วันนี้เรามาตาม
ปีที่ผ่านมาศาลปู่
ช่างจรวดนะครับ ไม่แน่ใจว่าสรุปเลขมีเลขหรือยังนะครับ เรามาดูช่างจรวดนานที่ได้มา
จากนี้ที่เป็นศาล
นะครับ จะได้เลขตัวไหนนะครับน่าจะอยู่นี่นะครับ
ครับ
ช่างจรวด โอ้สวัสดีครับช่างจรวดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เตรียมอะไรทำอะไรเนาะนี่เนาะ
เตรียมงาน ครบรอบศาล1 ปี
ครบรอบศาล 1 ปี
ศาลปู่องค์ดำ 1 ปีครับ
อ๋อ
ครบรอบทำบุญศาล1 ปี
ครับ
ก็จัดสถานที่ตัดหญ้า ครับ
ครบรอบ1 ปีนี้ได้อะไรบ้าง
ครบรอบ1 ปี ครบรอบ1 ปีก็คือแต่ก่อนตรงนี้ยังเป็นสระอยู่ ก็ได้ดินขึ้นมาถม แล้วก็ได้ เทคานเทฐานที่จะรับองค์ปู่ ครับในรอบ1 ปีคือว่าได้เยอะจากที่ถ้าท่านเคยดูคลิปอะตรงนี้เป็นสระหมดเลยนะ
แต่คนเป็นสระที่นั่งตรงนี้เป็นสระเนาะ
เป็นสระตรงนี้เป็นสระถ้าใครได้ดูคลิปพี่พันธ์แต่แรก
แต่แรกเดิมทีไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีอะไรเลยคือจาก
ย้อนไปปีหนึ่ง
ย้อนไปปีหนึ่งก็จากเป็นทำเป็นอัลบั้มมาแล้วคือแรกๆไม่มีอะไรมีแต่ พื้นที่เป็น
เป็นสระตรงนี้น่าจะเป็นหลุมเนาะเป็นหลุมลึกมากตรงนี้
เหมือนเป็นสระรกร้าง หลุมลึก ประมาณ 6 เมตร
แต่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่
สถานที่เป็นเทวสถานแล้ว
เทวสถานแล้ว
ครับก็ร่วมก็ขอบคุณ FC ของทุกๆช่อง YouTube ที่มาถ่ายทำแล้วก็มาได้ร่วมบุญร่วมอะไรกันสร้างขึ้นมา
ครับ
ครับก็อยากจะว่าเราภายใน1 ปีนั้นเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ใช่ว่าอยู่แบบเปล่าๆไม่ใช่
แล้วทราบข่าวว่าปู่ก็ไปเข้าฝันอีกงวดนี้
ใช่
ไปเข้าฝันไงนะไป
ไปตามที่บ้าน
ทำที่บ้าน
ครับ
แล้วบอกว่าไงนะปู่บอกว่า
ว่า งวดนี้ว่าถ้าอยากมีโชคอ่ะไม่ต้องไปเอาไกลไม่เอาที่ศาล
เอาที่ศาลเลขอยู่ที่ศาลแล้ว
ครับที่ศาลแล้ว
ครับเลขอยู่ที่ศาลแล้ว
แค่นี้เองแล้วผมก็ตามมาดูเมื่อเช้ามาก็มาดูก็เห็นเลขจริง
ครับเดี๋ยวเราไปดูเลขที่ศาลกันครับโอ้
ครับได้
ครับผม
ครับ เพราะว่าเมื่อที่แล้วผมก็ได้ไง ครับ เนาะก็
ครับ
ฝากให้ FC ทุกท่าน ดูคลิปนี้แล้วก็มีโชคมีลาภเอาเลขไปเสี่ยงทายแล้วก็ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ถ้าท่านมีบุญแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกัน ครับ
ครับ
คนเล็กคนน้อยไม่ว่าครับเพราะว่าเป็นงาน ก็จัดเล็กๆเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเผื่อท่านจะมีโชค ได้ร่วมบุญด้วยกัน ครับ
อันนี้มีฟันเกี่ยวบ้างไหมสำหรับงวดนี้
ก็ฝันได้25เลยครับฝัน
ฟันว่าจากไหนเราฟังฝันนิดหนึ่ง
วัดว่าปู่ให้ไปหา
ปูให้ไปหาครับ
ครับหาที่บ้านว่าใกล้ใกล้งานแล้วครับ
ปูคุยว่าอะไรบ้างครับตอนไปหาเนี่ย
ก็คือ ท่านไปหาแล้วก็ผมก็เดินมาตามปู่นี่แหละครับ
ครับ
ครับแล้วว่าให้ว่าเลขอยู่ที่ศาลไม่ได้อยู่ที่ไหน
อ๋อ
ผมเลยนึกถึงวันว่าไอ้9119รอบชุดปีที่เราเริ่มสร้างออกไปแล้วอยู่
เลข
มันก็เหลือ25อยู่เลข1ครับ
ท่านบอกว่าเลขอยู่ที่ศาลไม่ต้องไปหาที่ไหน
ใช่
โอ้
แล้วก็ร่างทรงก็มาเข้าได้25พอดีครับเลข
เลขที่ศาลอีก
ใช่นี่ครับคือผมไม่ใช่ร่างทรงก็คือผมก็อยู่แบบมันเป็นพ่อจ้ำในสถานที่นี้คอยดูร่างทรงคอยดูอะไร
ครับ
ถ้าเปรียบไปก็คล้ายๆพิทักษ์นะ
จ้ะ
อยู่ในสำนักคอยปัดกวาดแล้วก็คอยดูร่างทรง
คือคอยเฝ้าคอยดูแลนะครับ
คอยอยู่ดูแล ครับอันนี้ก็คือเป็นเลขฝันที่เกี่ยวกับปู่แล้วก็เป็นเลขในใจด้วย
ท่านก็ลองเปิดใจดูซิว่าใครร่างทรงคือเราไม่ได้ใครจะมาเข้าทรงก็ได้ใช่ไหมที่นี่
ต้นที่ตรงนี้คือเปิดสระใครจะมาร่างทรงก็ได้แต่งวดหนึ่งก็จะมาประมาณ3ร่างไม่เกิน3ร่าง ครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็2ร่างก็ดีเพราะว่าจะได้บนล่าง ครับ
คือมาสามารถมาเข้าทรงได้แต่
ลงได้
ขอ คุยกันนิดหนึ่งก็พอ
ครับ
มาสอบถามสถานที่นะเพื่อนมีอะไรช่วยได้บ้างเนาะ
ครับ ครับเกิดว่า FC ท่านใดอยากได้ร่างทรงตัวไหนมาลงก็ อาจจะให้ช่อง YouTube ติดต่อมาแล้วก็ให้สินน้ำใจเป็นค่าน้ำมันรถ มาเป็นร่างทรงที่นี่ก็ได้ผมจะอำนวยความสะดวกให้ ครับเพราะว่า คือ 80-90% อ่ะองค์ดำให้แม่น เพราะว่างั้นไม่มีงานใหญ่5 ครั้งที่จัดมาฮะงานใหญ่ๆ5 ครั้งเลย ถ้าเป็นมวยก็ถือว่าได้แชมป์5 เส้นอ่ะในปีหนึ่ง
คือไม่มีข้อห้ามในการเข้าทรงใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
ใครมีเซนส์ยังไงก็
ถ้ามีเซนส์เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
แต่ปู่จะให้เองบางทีปู่ท่านให้แต่บางทีร่างทรงบางท่านอาจจะบุญบารมีบุญที่ไปจับเลขในมือท่านมาไม่ได้ก็อาจจะยังไม่ได้ อาจจะมาวันหลังมาอีกอาจจะได้ ครับอยู่ที่คือปู่ท่านมีของดีแล้วนะให้แต่ว่าอยู่ที่บุญร่างทรงว่ามือท่านที่จะไปจับเลขนั้นมาได้ไหม
สุดท้ายโชว์เลขครั้งหนึ่งครับเลขปู่ที่ให้มาเอาที่ศาลเลขอะไรบ้างอ่ะ ขอ
เลขที่ศาล
อนุญาตนิดนึง ปู่ที่มาให้เอาเลขที่นี่คืออะไรนะเลขนี้นะ
25
ครับ
นี่ครับเลขที่ศาลว่า คือปู่ให้มาเอาเลขที่ศาลไม่ต้องไปที่ไหนหรอกเพราะว่าใกล้วันแล้ว
ครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ที่มาทำพิธีขอเลขเด็ด ขอบคุณอาจารย์แมวขอบคุณอาจารย์เด็ดขอบคุณ ร่างทรงต่างๆที่ไม่ได้ชื่อมาเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกช่องที่มา ร่วมสร้างปู่ดำงวดวันที่ 27เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่มาร่วมสร้างระยะเวลาปีหนึ่ง แต่ระยะเวลาปีหนึ่ง ปู่ดำก็ถือว่าให้หวย 80-90% ในการถูกเพราะว่าจากที่พวงมาลัย5 พวง ตัวนี้เล็กๆอันนี้เยอะ
เป็นเยอะเลยเนาะ
ครับ จัดงาน <coughs> ในเนี้ย5 ครั้งในรอบปีหนึ่งก็คือแห่มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ร่าง รถแห่อีกครั้งหนึ่ง
หนัง
หนังอีก3ก็เท่ากัน คือเปิดแม่ภูมิธรณีครั้งหนึ่ง แห่มาครั้งหนึ่ง แก้บนครั้งหนึ่ง เปิดธรณีครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดสร้างฐานอีกครั้งหนึ่งก็ทั้งหมดเป็น5เนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นมวยก็เป็นแชมป์5 สมัยแหละเป็นแชมป์5แชมป์ในปีหนึ่ง ครับ ก็เลยว่า งวดนี้ก็มีจะทำพิธีวันที่27แหละ ครับแต่ถ้าชอบเลขงวดนี้เนาะ ว่าเลขมาที่องศาถ้าผมชอบงวดนี้เป็นเลขเกี่ยวกับศาลเพราะว่ามันครบรอบปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เลขออก91ตอนที่วันครบรอบ91แต่ถ้างวดนี้ผมชอบ25
วันนี้ชอบ25
20 25 26มีแค่นี้
20 25 26
ครับ20 25 26ครับ แล้วก็ วันนี้ถ้าทำเสร็จก็นี่จะเป็นองค์ประมาณนี้แหละ ครับก็ถือว่า ถ้า FC ท่านใดที่จะมาร่วม ร่วมมาได้นะเขาเรียกสินน้ำใจที่จะมาซื้อของเซ่นไหว้วันที่27อ่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ 0981215055 ว่าวันที่27เป็นวันครบรอบ ปู่ดำใน1ปีครบรอบ1ปี มีเรื่องราวดีๆมีมิตรภาพด้วยเก่ากันทั้งยูทูบเบอร์และ FC ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาและได้สร้างสิ่งกราบไหว้ด้วยกัน
ค่ะแล้วพี่ช่างได้เขียนไว้หรือเปล่าเนาะค่ะ
ไม่ได้เขียน ก็คือเดี๋
FC จะจำได้ปะเนาะบัดนี้
เอา
ยวจำได้
เขียนเลขให้หน่อยนะครับอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เขียนใส่กันบ่
ครับอันนี้ของ นี่ตรงกันเมื่อคืนโดยที่ไม่ได้รู้มาก่อน
อืม
พอผมออกคลิปไปแล้วนี่ครับนี่เลขร่างทรง
เอาโอเค
อาทิตย์เนาะ เมื่อคืนเข้าทรง7 ตรง 5แต่ผมปล่อยก่อนแล้วก็คือ เลข3เนี่ยชอบเลข3วงกลม
อืมมันตรงกัน
ตรงกันครับ
ตรงกัน
เพราะว่างวดนี้ ถ้าใครมาเข้าร่างทรงปู่ดำก่อนเพราะว่าโอกาสถูกมีเยอะ
อืม
ครับ นี่ครับ20 25 26แล้วก็725นี่เป็นเลขร่างเป็นเลขทรง สื่อผ่านร่างปู่เมื่อคืนถ่ายดูดีๆ เกิดเงาพึบสีดำแล้วก็ภาพที่ถ่ายมาเป็นสีดำ
อืม
กำลังถ่ายทำพิธีอยู่พึบ ครับก็คือว่าเลขนี้ ผมว่าปู่เอ็นดูเพราะว่าจะเป็นงานครบรอบแล้ว เหมือนงวดที่แล้วที่เข้าทั้งบนทั้งล่างวันนี้ก็น่าจะได้อีก
ค่ะ
ครับ FC ก็ไว้นี่เป็นเลขผมนะเลขในใจ
จากเลขในใจเลขที่ชอบ
เลขที่ชอบก็คือนี่แหละเลขในใจ
เลข 3เนาะ
เลข3ด้วย25อันนี้ก็เป็นเลขร่างทรงไม่คิดก็ตัดเองตัดนี่
เอาลงค่ะพี่
ครับ
เธอจะเลขนานไม่ได้เด้อนะคะ FC เนาะ
<laughs> FC เอาเลขนี้ไปเสี่ยงทาย ครบรอบ1ปีปู่องค์ดำ ว่าภายใน1ปีนั้นเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ได้ศาลจับใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีถมดิน มีทำฐานแล้วก็จะทำปูประมาณ เนี้ยกายมนุษย์ ก็จะเสร็จเดือนพฤศจิกา
ทำรูปกายมนุษย์ใช่ไหมคะ
ครับกายมนุษย์ ก็จะเป็นการแห่มา2 กิโลทำพิธีมาบวงสรวงตัวนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำกายมนุษย์เลยยังไม่ทำเปิดภูมินี้ยังไม่ได้เปิดภูมิจริงนะ
ค่ะ
อยากได้กายมนุษย์มาก่อนแล้วก็อาจจะมีอาจารย์มาเปิดภูมิอีกทีหนึ่งยังไม่ได้เปิดภูมิจริงๆ <laughs>
รอให้เสร็จก่อนเนาะ
รอเสร็จจริงๆแล้วจะเปิดภูมิทีเดียว ครับ ก็ฝากช่อง ตอนนี้ก็ของมินิชแนลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ขุมทรัพย์พญานาคครับก็